ค่ะ ถวายองค์ปู่ให้เจ้ากรรมนายเวรเลยค่ะ จุดธูปขอพรกับองค์ปู่ปาริจิตเลยนะคะ ช้างน้ำมารับเอาส่วนบุญค่ะ
รำให้กับ โยโย่ ช้างน้ำ คุณศิราแม่บุญถินคุณน้อย สวัสดีครับคุณมะลิแม่บุญถินมาแล้วมาแล้วสวัสดีครับคุณ
แม่ออฟกกอกนะคะ
ด้วย
ย่า
ศิราคุณน้อย
แรง
อาชินะ
ชมพูสวัสดี
ศรัทธา
คะ
ค่ะคุณ
ลูกจึง
น้องเบ้น
สวาย
ได้มา
กกอกจ้า
สวัสดีครับคุณน้อยชมพูนะคะคุณบุรณะสมพลนะคะ
ไหว้ วอนขอปู่ องค์ปาริจิตนาคราชคุ้มชู
ค่ะนะคุณน้อยชมพู สวัสดีครับคุณซัมซุงสวัสดีครับคุณมะลิสวัสดีครับแม่บุญถินคุณสวายดีคุณ
ให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอก
ครับขอบคุณค่ะสวัสดีคูรับคุณหลายๆเลยนะคะ
ล กหลานปู่ท่านจงเม
สวัสดีครับคุณ
ตตา ปกป้องคุ้มครองท่านนา
คุณประสิทธิ์คุณเสรีสวัสดีครับคุณประสิทธิ์
ด้วยเทพเทวา ให้
สวัสดีครับคุณ
มา
สวายนะคะ คุณเสรีคุณน้อยนะคะ
บันดล
คุณน้อย สวัสดีครับ
ย่าชีอยู่กลางนะคะแม่ออฟอยู่ริมขวา
ใครเนาะแม่ถิ่น เต่า
น้องเบนอยู่ริมซ้ายจ้า
เต่าห้อย
คุณนาทีนะคะไหว้และขึ้น ขอพรกับองค์ปู่ปาริจิตนะคะจ้างนางรำด้วยนะคะ
เต่าห้อยบอกคะ
มาค่ะมาค่ะมาเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องยูทูบเบอร์บ้านกกอกยูทูบเบอร์บ้านลุงพลนะคะ
ช้างน้ำนะคะ
ท่านเอ๋ยมือประนมนอละเม็น
ขอบคุณ 15 ท่านนะคะ
ช้างน้ำก็หมายถึงคนที่นามสกุลเต่างอยตอน
ย่อไหว ผู้ซานอเจ้า
นั่นแหละค่ะ
นี้นะคะ
องค์ปู่
ช้างน้ำเต่า
ที่เป็น
ปาริจิต
งอย
ผู้หญิงน่าเกลียดน่าเกลียดนะคะหน้าตาน่าเกลียดมากเลยนะคะบิดเบี้ยวไปซ้ายทีขวาที
นอละเม็นทรงอยู่ ไทยบ้านละเม็นเฮา สู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย
พูดจาก็น่าเกลียดนะคะ ก็ละลานชาวบ้านกกอก ละลานชาวบ้านกกอกที่เป็นฝ่ายลุงพลนะคะยูทูบเบอร์
ยาวมาก
บ้านกกอกไปทั่วเลยนะคะ
ห้ามให้แล้วครับ โอ้ ห้ามให้แล้วหรือคะเสือพาไป โอ้ ขอบคุณนะคะ
ท่านเอ๋ยผู้ที่มาเนอละเม็นกราบกลม
เสือ
ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดนอให้เพิ่นฮับหู
รำให้ ช้างน้ำ
สมดังละแม่นดังใจ
คุณนาทีบอกว่าช้างน้ำนะคะ
สมพรละสมพรเฮาขอ
เราก็เลยว่าตามเนาะ
สมพรละสมพรเฮาเอ๋ย
โอ้ยสุยเลยนะคะพี่ดา นะคะกับใครคะ
กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้
อ้าว เสียงกาบอชัดแท้เนาะ
จะรอดไหมนี่ช้างหนาว
ร่ำรวยใจประสงค์
หลอดบ่หลอด
รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น
อ้าวลุ้นลุ้นลุ้นเพลงให้รอดนะคะตอนนี้
หมดจากทุกความกังวล
เต่างอย
จาก
ตอนนี้ลุ้น
ไม่ใช่เต่าห้อย
ไทยโลก
เพลง โอ้ ลุ้นเพลงลุ้นเพลง
อยู่ข้างหลังนะคะ
จะรอดไหมนี่เพลงนี่เอ้า
ต่อไปเบิ่งมาในที่สี่
โอ้ยจะรอดอยู่บ่
ขอบคุณ18 ท่านนะคะ
เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮาเนาะละแม่นทินนี้กกตูมดงหลวงนำทานมุกดาหารเนาะละแม่นเมืองนี้ มีแท้ตั้งแต่สิ่งดี
ขอบคุณให้หัวใจบวกนะคะ
เมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ
ลุ้นให้เพลงรอ
ขอบคุณ
๋
ด
คุณน้อยชมพู่นะคะ
ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย
ยวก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 
เจ้าเอ๋ยลัตนานอผู้ลำลองแต่ก่อนนอเจ้าไหวปูขอสิ่งใดนอให้เป็นซอยอยู่
ตาหน้านอผู้ลำลอง รอดนะเพลงนะเจ้าไหว ขอสิ่งใดน้อยเป็นซอยอยู่ สมดัง
สู้ ละแม่นโด่งดัง
โด่งดัง
หมอลำสายทำปูเอ้ยหมอลำสายทำปูเอ้ยปูเอ๋ยละปูเอ๋ยปู
หมอลำสายทำปู่เอ ยหมอลำสายทำ ปู่เอ๋ยละปู่เอ๋ย
เสือพาไป
เอ๋
สวัสดีครับคุณ
ย
ยวกยวก
สนธยา
ยวกยวก
ขอบคุณค่ะเสือพาไป
ยวกยวก ยวกยวก ยวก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 น้องเสือสวัสดีค่ะสวัสดีน้องเสือพาไปนะคะ อนุโมทนาบุญสาธุด้วยนะคะน้องเสือ
ท่านเอ๋ยออกสิลำนอละแม่นลงไหว
คงรู้เนาะนอช้างน้ำว่าเป็นใครเนาะ ขอบคุณหัวใจสีเขียวชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำจาก
สุขใจเด้อเจ้า ทาน
ขอบคุณเช่นกันค่ะเสือพาไปมาแล
น้องเสือนะคะ ขอบคุณคุณโสพลคุณเปรี้ยวม่วนจ้า พลังขึ้นหัวใจ
้วนะคะเอา
อ้
แล้ว
อีกแล้ว
าวค่อยว่าอยู่ลุ้นเพลงให้รอด
ด้วยศีลและรวยทำน้ำเด้
เอาไม่เสียนะเฮ้ย
โอ
อน้ำเด้อน้ำเด้อน้ำเด้อ
้ย แม้แต่เพลงไม่รอดเลยเนาะ
ยวกยวก ยวกยวก
ลุ้นเพลงให้รอดเพลง
ยวกยวก ยวกยวกไปเอาตู้เล็กของแม่คำใสโอเคอยู่นะ
สามตู้กินหมดเลย
พอแล้วจบพอดี
เอาพูดละซาเถอะ
จบพอดี
เอาพวกมันจบจับจืดนี่เฮ้ย
เอ้า
ตู้เล็กของแม่คำใสก็โอเคอยู่
จบจังได้เพลงหมดแล้วจะไปเอาทางไหนมาใส่อีก
เอาของห้างมาไปเพาะ
อ่า โอ้
นี่น่ะเอาอันนี้นี่ใกล้ๆนี่ไปเอาเรื่องแม่คำ
ของแม่คำใสก็โอเคอยู่
ใส่
ใส่มา
ตู้เล็กแกก็โอเคอยู่นะคะ
รับให้อีกรอบนึงเออมันมีจบเด้เฮ้ย
จ้ะบ่จบเลยบัดทีเอาไม่เนาะ
อืม เออ มันมีคักได้แบบนี้
ขอบคุณ 16 ท่านนะคะ
ใช่ใช่
นี่ซี่กำลังไปเอา
1114
พี่ดา
อยู่ค่ะ
นะคะเสื้อพาไปนะคะ
มี 19
คือว่า
คุณพัชรีสวัสดีค่ะแม่ทีน
แบตเตอรี่มันไม่ค่อยโอเคเนาะ
สวัสดีค่ะ
แม่ก็ไม่ได้เอามาได้นึกว่าอัน
ร้องในใจแล้วลำ ใครลำมันเลย
ของแม่
แบตเตอรี่
จะได้เห็นเอามา
ของเครื่องไม่ค่อยโอ
นะ
เห็นว่าคุณหน่อยชมพู่บอกว่าร้องในใจแล้วลำใครลำมัน
เคนะคะเดี๋ยวต่อนะคะ เดี๋ ยวต่อ
ค่
เลย
บอกเอาไปนั้นก็ได้
ะ
<laughs> คุณน้อยชมพู่
พอดีอยู่ตัวล่ำลงหนัง
ขอบคุณเช่นกันค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องหนูนาค่ะหนูนาพาไปีดู
สวัสดีครับคุณพัชร
เครื่อง
สวัสดี
นะคะช่อง YouTube
ที่นี้นะคะเครื่อง
ค่ะ
บ้านลุงพลนะคะพี่ต่อไปเอาเครื่องเสียงมา
ที่สาม
มาอีกแล้ว 3 รอบแล
ใหม่แล้วเล็กแต่จิ๋ว
สามเครื่อง
้
จิ๋วแต่
นี้นะคะ
วนะคะ
ศาสตร์ตลอด
แจ๋วนะคะมาแล้วมาแล้ว
ค่ะเครื่องนี้เป็นเครื่องที่สามนะคะนี่ค่ะ
รำให้ช้างน้ำนี่โอ
มาแล้วค่ะจิ๋วแต่แจ๋วมาแล้ว
เค
้
จ้า
รื่องนี้เป็นเครื่องที่สามนะคะ
ย ว่าจะเป็นอีกบ่เนาะ
อ้าว
รอบที่สามเหรอ
ต่อไปก็จะไปเอาเครื่องที่สี่
แล้วถ้าเครื่องนี้หมดก็เป็นเครื่องที่
<laughs>
เครื่องเสียงมาแล้วจ้า
สี่
ขอบคุณ 20
โอ
นมเปรี้ยวอยู่
ท่านนะ
้ย
ตรงนี้นะค
คะ
มันคือยาก
ะ
117 แล้วค่ะ
ป่านนี้แต่ช้างอะไรนะ
ช้างน้ำ
ไม่รู้ค่ะ
ช้างน้ำ
ช้างน้ำบ่
ช้างน้ำจ้า
ช้างน้ำ
ช้างน้ำคือยากแท้
บอสนาทีบอกนะ
เดี๋ยวนะมาหลับดังๆวันนี้
ช้างน้ำคือจบแท้ นมเปรี้ยวนอนรออยู่ตรงนี้นะคะมา
ยังอยู่ที่กกอก
รอบใหม่นะคะรอบใหม่ค่ะรอบเมื่อกี้สะดุด
ถูกสิเด้
ใกล้จะจบแล้วแต่สะดุด
รำเพลงสะดุดนะคะ ก็เลยอยากจะเอาเต็มเพลงให้จบเลยนะคะ
ก็เลยสด
ท่านเอ๋ยผู้ที่มาเนอละแม่นกับผม ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดนอให้เพิ่นฮับหู สมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ
ก็ต้องรำให้จบเพลงนะคะ
ยก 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 กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น
องค์ปู่ปาริจิตนาคราชรับ
หมดยากทุกความกังวล
ทราบด้วยนะคะรำให้กับ
ขจัดปัดพ้นไร้โร
ช้างน้ำนะคะ
คโร
ให้ไม่มาระรานชาวบ้านแล้วก็ยู
คา
สวัสดีครับพี่วันสวัสดิ์นะคะ
ทูบเบอร์สายลุงป้าอีกนะคะ
จากแอดก่อนที่แล้วค่ะ
นี่บอสนาทีก็เป็นคนจ้าง
นี่ก็มี FC นะคะเดินผ่านมานะคะแต่ว่าก็เห็นแต่ในทีวีนะคะ
ให้เลยนะคะ
เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮาเนาะละแม่นทินนี
แล้วก็เพิ่งมาเคยเห็นค่ะจริงๆนะคะ สวัสดีครบได้นะคะ
กกตูมดงหลวงอันทานบุกบานเนาะละแม่นเมืองนี้
ให้รำถวายองค์ปู่แล้วองค์ปู่ก็จะ
มีแท้ตั้งแต่สิ่งดีเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ
อะไรเขายังเมื่อ
ค่ะ
๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮา
รำให้เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้ก็ ขัดข้องทางเครื่องเสียงนิดนึงเนาะ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ รำ3เพลงแล้วนะคะ
เจ้าเอ๋ยลัตนาน้อผู้ลำลองแต่งก่อนน้อเจ้าฝ่ายผู้ขอกุศลน้อละแม่นซอยอยู่ ผู้ขึ้นละแม่นดง
นี่ค่ะไม่ได้มาอยู่ตรงนี้นานแล้วเนาะ
หมอลำสายธรรมเอ๋ยให้หมอลำสายธรรมผู้
ขอบคุณ18ท่านนะคะ
ผู้เอ๋ยละผู้เอ๋ยผู้เอ๋ย
แม่ทินมาเป็นกำลังใจให้ค่ะแม่ทินนะคะขอบคุณค่ะคุณโออารันนะคะขอบคุณที่ให้สติกเกอร์หัวใจพลังบวกมาค่ะคุณน้อยชมพู สวัสดีครับคุณโออารันนะคะสวัสดีครับแม่ทินพี่วันโลบและ
ท่านเอ๋ยอ่อนสิลำนอละแม่นลงไหล สมใจเด้อเจ้าทุกัทาน
FC ทุกท่านคร บขอบคุณค่ะ
มีความสุขนอละแม่นทุกทานลูกหลานละแม่นล้น
สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เนาะ